สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนครับทุกคนสแกน QR Code มาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทุกคนจะได้พบกับโจทย์ทีเด็ดนะครับคือคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 A-Level ปีล่าสุดที่เพิ่งสอบไปนะครับในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์เส้นตรงและวงกลมซึ่งพี่ช้างจะแนะนำน้อง2วิธีนะครับคือวิธีปกติทั่วไปซึ่งใช้เวลาพอสมควรกับวิธีสามเหลี่ยมอุลตร้าแมนซึ่งเป็น Fantastic Trick ของ WE BY THE BRAIN จะทำให้น้องประหยัดเวลาในการทำข้อสอบเยอะมากเลยครับและจะช่วยน้องทำข้อสอบได้จำนวนข้อมากขึ้นโอกาสสอบติดก็มากตามครับพวกเรา เอาละครับทุกคนครับเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับทุกคนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับพี่เลยนะครับเขาบอกว่ามีวงกลมวงหนึ่งสมการเป็นอย่างนี้พอทุกคนเห็นวงกลมวงนี้ปุ๊บทุกคนต้องบอกได้เลยองค์ประกอบมีอะไรบ้างศูนย์กลางกับรัศมีถูกไหมไหนบอกพี่สิศูนย์กลางเท่าไหร่เนี่ยนี่ เห็นไหมอย่างใหญ่เลยศูนย์กลางคือ จุดอะไรครับเร็ว1กับอะไรครับ1กับ2จริงไหมคู่อันดับ1 2รัศมีตัวนี้ถ้าพี่เติมกำลัง2ได้ไหมได้มันจะอยู่ในฟอร์มของอะไรครับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ r กำลัง2นั่นแสดงว่าอะไรครับมีรัศมี r เท่าไหร่นะเร็ว1นั่นเองถูกเปล่าเรารู้แล้วนะวงกลมวงนี้ศูนย์กลางหรือ center อยู่ที่จุด1 2รัศมีเป็น1หน่วยและเขาบอกว่าอะไรครับมีเส้นสัมผัสวงกลมวงนี้2เส้นถูกไหมเส้นหนึ่งชื่อแกน y เห็นป่ะเนี่ยเส้นหนึ่งคือตัวนี้ครับแกน y ปื๊ดเห็นไหมและอีกเส้นหนึ่งเป็นใครครับอีกเส้นหนึ่งคือเส้นตรง L ที่พี่ช้างไฮไลท์สีเหลืองให้เห็นไหมเขาถามพวกเราว่าอะไรครับถามว่าความชันของเส้นตรง L มีค่าเท่าใดข้อนี้ไม่มีตัวเลือกครับ แสดงว่าเป็นอัตนัย5คะแนนใน5ข้อสุดท้ายของข้อสอบทั้งหมด30ข้อนะครับ25ข้อแรกข้อละ3คะแนน5ข้อสุดท้ายข้อละ5คะแนนทุกคนครับพี่จะทำวิธีตรงปกติให้ดูก่อนนะว่าจะใช้ความรู้ในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยเขาทำกันยังไงใช้เวลานานแค่ไหนแล้วถ้าใช้ Fantastic Trick หรือสามเหลี่ยมอุลตร้าแมนของพี่ช้างซึ่งเป็นต้นตำรับนะครับนะออกบ่อยมากเนี่ยมันจะประหยัดเวลาไปมากน้อยแค่ไหนทุกคนหลังจากทุกคนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้ววาดรูปตามโจทย์ได้ไหมสบายมากทุกคนครับวงกลมวงนี้ศูนย์กลาง1 2ถูกไหมพี่ช้างก็วาดวงกลมเลยนะครับแป๊บแบบนี้ เสียบแกนครับทุกคน เขาบอกว่ามีแกน y เป็นอะไรนะเป็น เส้นสัมผัสใช่ไหมนี่เป็นคนปานี่หน่อยนะครับ ต้องเขียนให้มันละเอียดนิดนึง พี่ช้างเสียบแกนให้เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหม แกน y แกน x วงกลมวงนี้ศูนย์กลางอยู่ไหนนะศูนย์กลางอยู่ที่จุด1 2ถูกไหมรัศมียาว1หน่วยทุกคนรู้เลยนะรัศมีตรงนี้นะครับจากจุดนี้ถึงจุดนี้ที่พี่ช้างชี้อยู่ตรงนี้นะครับนะเนี่ยระยะตรงนี้เท่าไหร่ครับปื๊ดตรงนี้1หน่วยถูกไหม ตรงนี้ก็ต้องอีกเท่าไหร่ครับอีก1หน่วยเพราะว่ามันคือคู่อันดับ1 2นั่นแสดงว่าตรงนี้ทำไมครับถ้าเขียนคร่าวๆก็เป็น2หน่วยหรือถ้าจะไม่เขียนก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่ทุกคนสะดวกนะครับทุกคนดู นี่ ขอลบออกก่อนนะครับตอนนี้วาดเรียบร้อยแล้วเส้นสัมผัสอีกเส้นหนึ่งอยู่ที่ไหนเส้นสัมผัสอีกเส้นหนึ่ง ต้องเป็นแบบนี้ถูกไหม เพราะมันผ่านจุดกำเนิดทั้งสองเส้นวิ่งปื๊ดไปแบบนี้เส้นนี้ชื่อเส้นตรงอะไรนะเส้นตรง L ถูกไหมเขาบอกว่ามันชื่อเส้นตรง L ทุกคนสบายแล้ว เส้นตรง L เนี่ยผ่านจุดกำเนิดไหนบอกสมการพี่ช้างสิ ถ้าเข้าใจจริงรู้เลยสมการต้องเป็น y เท่ากับ mx จริงไหมเมื่อ m คือ slope หรือความชันนั่นเองถูกป่ะสบายแล้วทุกคนครับมีเส้นสัมผัสครบเรียบร้อย2เส้นแต่เส้นที่โจทย์ต้องการคือเส้นตรง L ทุกคนถ้ามีวงกลมกับเส้นตรงมาเกี่ยวเนื่องกันแบบนี้นะ คนที่มีความรู้จะทราบเลยว่ามันต้องเล่นจุดอะไรครับต้องเล่นจุดสัมผัสเห็นไหม นี่ จุดสัมผัสก็คือจุดสีน้ำเงินที่พี่ช้างจิ้มให้ทุกคนไหนบอกพี่สิ ถ้าลากเส้นตรงจากศูนย์กลางมายังจุดสัมผัสลากมาปื๊ดแบบนี้ ปื๊ดแบบนี้ทุกคนครับตั้งฉากไหมตั้งฉากแน่นอนถูกเปล่าเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางมายังจุดสัมผัสจะต้องทำไมครับจะต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเสมอสบายแล้วทุกคนระยะนี้กี่หน่วยนะบอกพี่สิ ระยะนี้1หน่วย มันคือระยะอะไรนะในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ระยะ d ถูกไหมใช่ไม่ใช่ทุกคนไหนบอกสูตรนิดนึง d คือใครนะเร็ว d คือ ค่าสัมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c แล้วส่วนด้วยอะไรครับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นี่พี่เขียน สูตรให้พวกเราก่อนนะครับไปช้าๆพวกเราจะได้เรียนสบายๆตามทันนะครับนี่คือวิธีตรงทุกคนครับเห็นไหมมาแล้วเรียบร้อยแล้วแต่เส้นตรงที่น้องจะใช้ต้องอยู่ในรูปทั่วไปคือขวามือต้องเป็น0ถูกไหมน้อง y เท่ากับ mx ของเราทำไมครับยังไม่ได้อยู่ในรูปทั่วไปทุกคนต้องย้ายข้างให้เรียบร้อยก่อนจึงกลายเป็นใครนะนี่ mx เฉยไว้ย้าย y ไปเป็นลบ y แล้วก็เท่ากับ0ถูกไหม ไหนบอกพี่สิถ้าเทียบรูปทั่วไปแล้วใครเป็น a ครับ a เป็น ยิ้มเลยนี่บอกได้เลยว่า a เป็นตัว m ถูกไหม ช้าๆนะครับ b ล่ะครับ b เป็นลบ1แล้ว c ล่ะ c ก็เป็น0เห็นไหมเห็นไหมเพราะมันคือ mx ลบ y แล้วบวกด้วย0เท่ากับใครครับเร็วเท่ากับ0ทางขวามือทุกคนก็สบายแล้วกลับมาครับ มาแทนค่ากันคำน้อง d คือใครนะ d คือ1หน่วยถูกไหม d คือระยะห่างจากจุดไปยังเส้นตรงเห็นเปล่าต้องเป็นระยะห่างแบบตั้งฉากด้วยนะ แทนค่าลงไปมาเลย a คือใครนะข้างล่างเห็นป่ะ a คือ m x 1ล่ะ x 1ก็คือตรงนี้นี่เห็นไหม x 1 y 1เห็นไหม x 1ก็คือเลข1 y 1ก็คือเลข2ออกมาก็คือการกลายเป็นใครครับเร็วกลายเป็น m คูณกับ1เห็นไหมบวกด้วยเร็ว b เป็นลบ1คูณกับใครครับ y 1ก็เป็น2 c ไม่มีถูกไหมอยากใส่ก็ได้เป็น0แล้ว ส่วนด้วยใครครับเร็ว square root ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็เป็น m กำลัง2บวกกับใครครับลบ1ทั้งหมดกำลัง2นี่พี่ทำอย่างช้าเลยนะครับน้อง อย่างช้าเลยนะเพื่อให้ทุกคนทำไมครับตามทันแบบติดๆเลยน้องเห็นไหมสบายมากทุกคนสมการนี้ทุกคนแก้ m ได้ไหมแก้ m ได้ก็จบ ทุกคนแก้ m ทำไมครับก็ต้องใช้เรื่องการแก้สมการค่าสมบูรณ์ทุกคนเอาละข้างล่างสีเขียวนี้พี่ขอลบนิดหนึ่งนะครับเพราะทุกคนได้หมดแล้วนะมาเลยทุกคนครับน้องเอารูทใต้ค่าสมบูรณ์คูณไขว้ขึ้นไปก็จะกลายเป็นใครนะก็จะกลายเป็นรูท m กำลังสองแล้วบวกใครนะบวก1จริงไหมเพราะลบ1ยกกำลังสองได้1แบบนี้เอาละมาแล้วขวามือล่ะทุกคน ขวามือก็เหลือใครครับเร็วค่าสมบูรณ์ของใครนะ ค่าสมบูรณ์ของ m ลบ2แบบนี้ทุกคนครับด้านซ้ายเป็นรูทก็เป็นบวกด้านขวาเป็นค่าสมบูรณ์ก็เป็นบวกอย่างนี้เรายกกำลังสองสองข้างได้เลยครับยกปุ๊บทางซ้ายก็รูทกระเด็นจริงไหมนี่ขอพี่ยกแบบนี้เลยนะทางขวาจะกลายเป็นค่าสมบูรณ์ของ m ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองแต่มันมีค่าเท่ากับใคร เท่ากับวงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ได้ไหมครับแล้วทุกคนก็แก้ค่า m ออกมาทุกคนดูนะเหนื่อยยากพอควรทุกคนครับ m กำลังสองบวก1เฉยไว้ลอกลงมาขวามือครับกระจายซิเร็วได้ m กำลังสอง ลบด้วย 4m แล้วบวกด้วย4ยิ้มละทุกคนครับยิ้มละเห็นไหมเห็นไหมนี่ชวบชวบตัดไหม m กำลังสองตัดเหลือลบ 4m บวก4เท่ากับ1ย้ายข้างอีกครั้งให้งดงามกลายเป็นใครครับเร็ว กลายเป็น 4m เท่ากับใครครับเท่ากับ3เพราะฉะนั้น m เดียวตอบ m เดียวตอบ3ส่วน4ทุกคนครับนี่เรียบร้อย ค่า m ที่เราต้องการก็คือ3ส่วน4เวลาทุกคนอยากได้คำตอบไปฝนทุกคนต้องทำยังไงนะเร็วทุกคนต้องเขียนให้อยู่ในรูป ทศนิยมก็คือ0จุดอะไรครับเร็ว75แต่มันต้องทำไมนะ มันต้องฝน4ตำแหน่งใช่ไหมจำนวนเต็มจึงเป็น0000แบบนี้ทศนิยมอีกเท่าไหร่ครับอีก2ตำแหน่งถูกเปล่าเห็นไหมน้องมาแล้ว ต้องทำไมครับต้องฝนแบบนี้ถูกไหม 0000.75 น้องครับนะนี่ตึ๊ดแบบนี้ได้ไหมสบายนะครับนี่ก็คือวิธีตรงยาวไหมก็พอสมควรนะครับแต่ถ้าน้องใช้สามเหลี่ยมอุลตร้าแมนใน Fantastic Trick ที่พี่ช้างจะสอนต่อไปนี้นะครับเราจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนาทีจะจบเลยครับ วิธีตรงปกติทุกคนก็ทราบไปแล้วนะครับใช้เวลาพอสมควรคราวนี้มาดูอุลตร้าแมนครับพี่ใช้ทีเด็ดครับพี่จะเริ่มใหม่เลยครับนี่ วงกลมวงนี้ศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับมาเลย ศูนย์กลางคือจุด12รัศมีเท่าไหร่ครับรัศมีเป็น1ทุกคนรู้แล้วถูกไหมเราก็จะวาดรูปเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยครับปื๊ดเห็นไหมครับเสียบแกนเรียบร้อยปื๊ดนี่ เส้นสัมผัสอยู่อย่างนี้ครับ เห็นไหม เส้นสัมผัสมี2เส้นผ่านจุดกำเนิดทั้งคู่อ้าวอีกเส้นหนึ่งพี่ก็ใช้สีเขียวก็แล้วกันนะปื๊ดแบบนี้เลยผ่านจุดกำเนิดทั้งคู่ งดงามชื่อเส้นตรงอะไรนะเส้นตรง L ถูกไหมทุกคนโจทย์ต้องการอะไรเนี่ย โจทย์ถามอะไรพวกเราทุกคนดูโจทย์ถามความชันใช่ไหมนี่ไง โจทย์ถามความชันของเส้นตรง L ตัวนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ที่พี่ไฮไลท์ให้ นะข้อนี้5คะแนนนะครับทุกคนครับนั่นก็แสดงว่าสิ่งที่โจทย์อยากได้จากเราก็คือ M อะไรนั่นเอง ML ถูกไหม พี่ถามจริงๆนะถ้าทุกคน รู้มุมตรงนี้ว่าเป็นซีตา ML มีค่าเท่าไหร่นะครับเร็ว slope คือ tan ซีตาจริงไหมถ้าหาซีตาได้แบบนี้ทำไมครับจบเลยทุกคนคราวนี้จะหาซีตาทันยังไงทุกคนดูนี่ วงกลมวงนี้ศูนย์กลาง1 2รัศมี1หน่วยในเรื่องวงกลมกับเส้นสัมผัสนะถ้ามีวงกลมกับเส้นสัมผัสเมื่อไหร่ทุกคนไม่ต้องลังเลใจรีบทำไมครับรีบลากเส้นตรงจากไหนเลยจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดสัมผัสมาแล้วน้องครับเส้นสัมผัสมี2เส้นเห็นไหมลากไปแล้ว1เส้น อีก1เส้นตรงนี้ครับจุดสัมผัสอยู่ตรงนี้นี่ ปื๊ด ลากมาแล้วเรียบร้อยทุกคน ตรงนี้มุมฉากไหมมุมฉาก ตรงนี้มุมฉากไหมมุมฉากเพราะเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดสัมผัสจะต้องตั้งฉากเส้นสัมผัสเสมอและถ้าเจ๋งจริงนะครับทุกคนดูนี่ ใครที่มองออก ลากเส้นตรงผ่านจุดกำเนิดมายังจุดอะไรครับมายังจุดศูนย์กลางปื๊ดแบบนี้ทุกคนเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปซึ่งเท่ากันทุกประการถูกไหม เท่ากันทุกประการเลยก็คือรูปนี้ที่พี่ติ๊กเนี่ยนะเนี่ยรูปนี้กับรูปนี้เป็นไงครับก็คือรูปเดียวกันและทุกคนดูนะพี่บอกเลยสมมุติตรงนี้เป็นมุมอะไรครับ สมมุติตรงนี้เป็นมุมอัลฟา ถ้าตรงนี้อัลฟาตรงนี้ก็อัลฟาด้วยถูกไหมเพราะมันรูปเดียวกันมันเท่ากันทุกประการถ้าหามุมอัลฟาได้ทุกอย่างจบสิ้นทุกคนดูรู้ความยาวด้านของมันไหมรู้ครับตรงนี้กี่หน่วย1หน่วยตรงนี้กี่หน่วย2หน่วยรู้ได้ไงว่า2หน่วยเพราะจากไหนจากจุดกำเนิดไปยังจุดนี้จากตรงนี้นี่ถึงตรงนี้น้องเห็นไหมเนี่ยยาว2หน่วยและจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ทุกคนเห็นไหมทุกคนบอกได้เลยว่าแทนอัลฟามีค่าเท่าไหร่ครับแทนอัลฟามีค่าเป็น1/2และถ้าใคร เรียนกับพี่มานะครับหรือรู้จักสามเหลี่ยมอุลตร้าแมนที่เราสอนกันที่ WE BY THE BRAIN เนี่ยนะในคอร์ส Ultimate Math เนี่ยนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าอัลฟามีค่า 26.5 องศาไม่เป็นไรครับใครที่ยังไม่เคยรู้จักนี่ทุกคนครับ พี่ทำมาให้เลยครับ5รูปนี้คือสามเหลี่ยมอุลตร้าแมนที่พิชิตข้อสอบ เข้ามหาวิทยาลัยมาแล้วมากมายนะออกเกือบทุกปีบางที3ปีติดกันเลยครับรูปที่เราจะใช้ตอนนี้คือรูปไหนรูปที่เราจะใช้คือรูปนี้ครับเห็นไหมที่พี่วงสีเขียวให้ทุกคนเห็นไหมแทนเป็นใครนะบอกพี่สิ แทนเป็น1/2ถ้าแทนเป็น1/2ก็คือแทนของมุมไหนมุมตรงนี้นั่นเองถูกป่ะก็คือมุม 26.5 เห็นไหมทำให้เราทราบเลยว่าถ้าแทนอัลฟามีค่าเป็น1/2อัลฟาต้องเป็น 26.5 และทุกคนเห็นไหมว่าซีต้าบวกใครนะนี่ จากตรงนี้ทุกคนครับจากรูปนี้ทุกคนเห็นเลยว่าซีต้าบวกกับใครบวกกับ2อัลฟาจะมีค่าเท่ากับ 90 องศาจริงไหมสบายแล้วทุกคนครับซีต้าตัวเดียวจึงมีค่าเท่ากับ90ลบใครดังๆ2อัลฟาคือ53องศาจึงเหลือใครครับ จึงเหลือ37องศาแบบนี้จริงไหม จบแล้วทุกคนครับนี่ แทนซีต้าตัวนี้จึงกลายเป็นแทน37องศาใครเรียนฟิสิกส์มาจะรู้เลยโดยไม่ต้องท่องอุลตร้าแมนแต่ถ้าใครอยู่แผนศิลป์คณิตหรือศิลป์คำนวณจะต้องรู้จักอุลตร้าแมนนิดหนึ่งครับแทน37ตอบ3/4ทุกคนครับ รูปไหนของอุลตร้าแมนนี่ไงครับเห็นไหมนี่พี่ทำมาให้แล้วอย่างดีน้องครับ ปั๊บนี่ ก็คือรูปที่พี่วงไว้ตรงนี้เห็นไหม ถ้าค่าแทนเป็น3/4ก็คือ แทนของมุมนี้คือมุม37องศานั่นเองทุกคนจบแล้วทุกคนครับเห็นไหม พอทุกคนได้อย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ สบายแล้วแทน37องศาเป็น3/4ก็ตอบอย่างงดงามเลยครับเท่าไหร่ครับพูด 0.75 เห็นไหมแต่มันเป็นอัตนัย5คะแนนก็ต้องฝนว่าอะไรครับ0 0 0 0จำนวนเต็มก็ให้ฝน4ตำแหน่งทศนิยม2ตำแหน่งจุด75ทุกคนก็รับไปแล้วกี่คะแนน5คะแนนเต็มเต็มจบไหมครับเรียบร้อยเร็วกว่าเยอะเลยเห็นไหม ที่มันช้าดูเหมือนว่ายังช้าเพราะว่าพี่อธิบายน้องด้วยถ้าน้องวาดเองทำเองพี่ว่าไม่ถึงนาที เต็มที่นาทีเดียว ถ้าคนที่เร็วกว่านั้นเผลอๆไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยซ้ำเห็นไหมครับ ของดีทีเด็ดรับกันไปเต็มๆครับ จากพี่ช้าง WE BY THE BRAIN ครับ ทุกคนครับ ยังมีโจทย์เด็ดอีกข้อหนึ่งนะครับ ทุกคนรีบไปสแกนมาเลยนะครับ